สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอยู่นี้เลยตรงนี้เลยนะฮะ
สวัสดีครับ
Jigsaw Heart ครับผมนะฮะบอยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงกับ The Righ Man ด้วย
ไม่ใช่ครับ
ร้องเพลงให้
ร้องเพลงให้อย่างเดียว
โอเคนะฮะขอเชิญสองนักแสดงนะฮะกับ
มา
The Righ Man ด้วยเสียงปรบมือด้วยนะครั
ใช่แล้วนะฮะเชิญนะฮะน้องเอิร์ธกับน้องวอนะฮะ
บ เอิร์ธกับวอเอิร์ธกับวอ
สวัสดีฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
น่ารักจังเลยนะครับ
ก็แน่อยู่แล้วครับพี่
เออนะฮะเอามาพูดคุยกับแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าไหนคนไหนเอิร์ธไหนวอ
แนะนำตัวก่อน ทีละคนเลยครับ
ผมชื่อเอิร์ธครับรับบทเป็นปาล์มครับ
เอิร์ธเป็นปาล์ม
แล้วบทเป็นปาล์มครับ
ครับผมชื่อวอครับรับบทเป็นทานครับ
น้องวอรับบทเป็นทาน
โอเค
นะฮะ
ส่วนบอย
ครับเป็นนักอย่างเดียว
ร้องเพลง ประกอบให้
ร้องเพลงประกอบให้เพราะว่านี่ร้องมาตั้งแต่ Love Sick ใช่ไหม
ใช่ครับ
และอันนี้ก็เป็น Jigsaw Heart
เออ
ก็คือเหมือนว่าประกอบจนหัวใจมันเติมเต็มงี้
ใช่
โอ้โห
ดูเข้าใจช่วงนี้
ใช่ใช่
อินนะครับช่วงนี้
อิน
ถนัดเลยช่วงนี้อินอาเชิญนะฮะเรื่องราวแบบนี้
อ่ะ The Righ Man เป็นเรื่องราวของอะไรบ้างครับผม
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายรักชายครับเป็นเพศที่สาม
ในช่วงวัยไหน
ในช่วงวัยมัธยมครับ
มัธยมปลาย
ใช่
อะไรอย่างงี้
แล้วก็จะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
คือใน part ที่เราเล่นตอนนี้คือมันมีครอบครัวมาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ ก็คือ
เป็นไงบ้างฮะ
ซีรีส์หนังสั้นเนี้ยจะมีอยู่สามช่วงก็คือ
สามช่วงอ่ะฮะ
ตอนนี้เป็นช่วงวันแม่ครับ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นซีรีส์ช่วงวันแม่แล้วก็จะมีออกตอนวันฮาโลวีนแล้วก็คริสต์มาสอีกครับ
อ๋อ
ฮาโลวีนก็คือปล่อยผีกันเลยไง
เออ
ตุบตับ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 
เลยเดือนนี้ก็เลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันแม่ก็
อ่าฮะ
เข้าเดือนสิงหาคมในวัน
ก็เป็นหลักๆก็จะโยงกับครอบครัว
เออ
ซะส่วนใหญ่
นี่แล้วจริงๆเรามีในเรื่องเนี่ยมันมีปัญหาตัวละครมีปัญหาอะไรกับคุณแม่บ้างอะไรเงี้ย
มีไหม
ก็จะเป็นตัวของผมเนี่ยทานนะครับ จะเป็น
เป็นไง
จะเป็นคนที่ แต่ก่อนคุยกับพ่อแม่เอ้ยคุยกับแม่ได้ทุกเรื่องเลยครับ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วจะมีเรื่องหนึ่งที่เขาไม่กล้าคุยกับแม่
ครับ
คือ
ก็คือเรื่องที่เขาเป็นเกย์ครับใช่ครับ
เรื่องเพศโอเค
เสร็จแล้ว
ปิดบังอยู่
ใช่แล้วเขาก็เลย
อย่างเงี้ย
เขาก็เลยต้องไปคุยกับคนคนหนึ่งที่อยู่ในแอป
อ๋อ
แอปพลิเคชันที่เป็นตัวกลาง
เล่นแอปเล่นแอปเล่นบ่อยแอปอย่าไป
ครับ
เล่น
มาก
เล่น Tinder
ฮะ
Tinder
Tinder ไม่รู้จักใช่ไหมเดี๋ยวผมสอนทีหลัง
เหรอ
เด็ด
เออ
ครับผมพอแอปพลิเคชันนี้เราได้เจอกับคนใหม่
ได้เจอ เพราะนั่นคือได้เจอกับใคร
นี่เลยครับ
ได้เจอกับอ๋อคือได้เป็นปาล์มได้เจอกับปาล์มก็คือ
อ๋อ
ผมเป็นอยู่แล้ว
อะไรนะ
คุย
หมายถึงว่าเป็นในเรื่องอะเป็นอยู่แล้ว
เออ
เออคือแล้วก็นี่คือมันมีโอกาสได้ปรึกษากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็คือมาฉากแรกก็
ครับ
มาจากแรกก็ขยม
ฉากแรกก็ love scene เลย
ก็ไม่คิดว่าในฉามเป็น แบบมาเจอกันไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนกันเพราะ
อ่าฮะ
ใช่
ว่านัดเจอกัน
อ๋อใช่
นัดเจอกัน
ผ่านแอป
นัดเจอกันแต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเป็นเพื่อน
ไม่เราก็ต้อง
ในโรงแรม
กันอยู่แล้ว
ใช่เพื่อนในโรงเรียน
แห่งหนึ่ง
อืม
ใช่
ใช่เราก็ไม่เราก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับผม อืม
แอปพลิเคชันอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในสังคมแต่ว่าการเล่นแอปเนี่ยมันก็ต้องเล่นให้ดีเล่นให้ถูกต้องแต่จุดมุ่งหมายของแต่ละคนในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันก็มีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันไปหลายคนจะมุ่งแต่อย่างเดียวก็มีหลายคนก็มุ่งเรื่องอื่นก็มีอย่างนี้
ครับ อือหือ อืมอืม ครับ อืม อ่าฮะ ครับผม แล้วสำหรับ
ดูเข้าใจเนาะ
ใน EP ที่วันแม่ที่ผ่านไปเนี่ยมันมีข้อคิดหรือมันมีบทสรุปอะไรบางอย่างที่ตอบแทนให้กับคนดูไหม
อืม เออใช่ อืม
สอนอะไรคนดูบ้างไหมสอดแทรกอะไรเข้าไปคิดว่า EP แรกเลยอ่ะ
มันก็มี
อืม
สุดท้ายแล้ว
อืม
ครอบครัวก็ รักเราเสมอ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าเราจะเป็นยังไง
เขาเรียกว่า unconditional
ใช่ครับ
คือแบบว่ารักแบบไม่มีเงื่อนไข
ใช่
อ๋อ
คือมันจะเป็นให้ข้อคิดให้คนดูว่า จริงๆอ่ะเราสามารถคุยกับเรื่องนี้ได้กับครอบครัวได้คือครอบครัว
อือหือ อือหืออือหือ อย่าไปกลัวอะไรอย่างงี้
ใช่อย่าไปกลัว
ที่จะเปิดเผยอะไรบางอย่างนะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะครอบครัวยังไงก็รักเรามากที่สุด
อืม
ครับผม
นะส่วนตัวเราสองคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี
นะฮะ
EP ของฮาโลวีนต่อมาแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรนะช่วงไหนนะ
อืม
คริสต์มาสครับ
คริสต์มาสครับ
คริสต์มาส
คริสต์มาส
อืมอืม
โอเคแล้วคือเราเริ่มต้นกับโปรเจกต์นี้ได้ยังไงอะไรแบบว่าคือเรามา
เออมันมายังไง
cast หรือเราต้องยังไงบ้าง
ใช่ครับข้อ
ใช่มา casting ครับ
อือหือ
แล้วก็ได้รับโอกาสด้วย
มี
อืมอ่านบทแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ
ก็เลย
เออ
บทบาทของทั้งทานแล้วก็ปาล์ม
นั่นน่ะสิใช่ใช่
เราคิดหนักไหมเราต้องกลับไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่คนที่รักเราแบบ
เออ
<laughs> ไม่
ไม่
ที่สุดนะ
ตอนแรกก็ว่า ดูบทแล้วก็เก่งๆอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
แต่พอได้ไปเล่นแล้วก็ เขินมากกว่า
อ่าฮะเขิน
เขินมากกว่าไม่ได้
อืม
เขินกันเองอะนะ
เล่นเขินกันเองครับพี่
หรือเขินทีมงานด้วยไหมเขา
เขินกันเองเนี่ยพี่
มีแซวไหมแบบอยากรู้ว่าบรรยากาศเวลาถ่ายในกองเงี้ยทีมงานพวกช่างไฟหรือว่าคนตี slate เขาจะออกแนว entertain นะเขามีแซวบ้างไหม
จิกกันใหญ่เลย
จิกจิกกันอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็ฟินตาม
ฟิ
ใช่
น
อืมจริงๆถ้าเกิดเราไปเล่นบทแบบเนี้ยบางทีเราก็เขินเหมือนกันนะ
นะ เหรอ
อืมเรามันไกลตัวพวกเราไงเวลาเราไปเล่นเราก็เอ้ยแบบเล่นลำบาก
ครับผม ไกลตัว ต้องเวิร์กช็อปแหละของเงี้ยนะแล้วอย่างเราสองคนต้องมีการเวิร์กช็อปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
ice breaking ทำละลายพฤติกรรมกันเยอะไหมกว่าจะแบบเล่นกันได้แบบลงตัวอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับก็คือ
ไม่นะ
ถ่ายเลยมันถ่ายไม่มีเวิร์กช็อป
ได้เลย
ได้เลย
อ๋อ
เออได้เลยได้เลยอะไรอย่างงี้
มันโคกัน
ครับผม
นะฮะ
ด้วยพี่
ฮะ
ฮะ
เหมือนมันโคกันด้วย
มันโคกันครับผม
อ๋อมัน co กันเออมัน co กันคือเคมีมันเข้ากัน
ครับผม ครับผม
เดี๋ยว
คือเล่นเคมีมันเข้ากัน
มันเลยเล่นกันง่ายพี่
มันก็เลยเล่นกันง่ายขึ้นแล้วก็เล่นกันเพลินๆไป
ครับผม ครับผมครับผมสำหรับหนังสั้นซีรีส์นี้เนี่ยคือมันจะมี3 EP เหรอหรือมันจะมีต่อไปอีกไหม
ใช่ครับเขาจะทำเป็นช่วงเทศกาลนะครับ
อ่าฮะอาจจะเป็นวาเลนไทน์จะมาอีก
อืม
หรืออะไรยังไงต้องติดตาม
ก็ ใช่ครับต้อง
ต้องติดตามต้อง
แต่ตอนนี้หลักๆเนี่ยมี
ติดตาม
ติดตาม
3ช่วงก่อนวันแม่ฮาโลวีนแล้วก็คริสต์มาส
แต่จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะให้แบบสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ย
ต้องไงฮะ
พวกเราสองคนควรจะเข้าไปในชีวิตเขา
พวกเราสองคนพี่แทนพวกเราด้วยใครครับ ผมกับพี่
ก็ ใช่
เข้าไปในชีวิตเขา
เข้าไปในชีวิตของเขาสองคน
อ่าฮะ
สักตอนหนึ่ง
คือลองสวมบทบาทเป็นปาล์มกับทานดู
ไม่เราก็เป็นอีกคู่หนึ่งแล้วก็เข้าไปแยกคู่ของเขาออก
อ๋อ คือถามทีมที่เขาพามาหรือยังว่าเขาอยากให้มีนักแสดงคนไหนเข้าไปเพิ่มเติม
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ไปเขียนเพิ่ม
ได้ฮะ
อย่างเงี้ยไม่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริง
โอเคโอเค
ๆ แล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรในหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เป็นละครเป็นอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกๆเรื่องผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นวายจิ้นอะไรกันแบบเนี้ยแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีเรื่องราวสอดแทรกเข้าไปนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของครอบครัวเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยนะฮะเพราะว่ามันก็มีข่าวคราวออกมาว่าครอบครัวบางครอบครัวก็ไม่รับ
เออ ครับ อืม ครับ ครับ อืม สอดแทรกอยู่ ครับ อือหือ อ่าใช่
บางครอบครัวก็ไม่เปิดใจอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยลองดูภาพยนตร์แต่ละเรื่องหรือว่าหนังสั้นหรือว่าซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ย
ใช่ ครับ
มันก็มีอะไรที่มันอยู่ในตัวของมันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะมาที่เรื่องของเพลงประกอบบ้างในฐานะ
ฮะ
ครับผม
ที่บอยเนี่ยร้องเพลง Jigsaw Heart แล้วเราคือ Jigsaw Heart คือเป็นตัวแทนของทั้งสองคนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เราต้องคือแบบว่าเราต้องทำยังไงถึงการทำการบ้านกับเพลงนี้บ้างที่จะแบบเข้าใจอินกับเพลงอินกับตัวละคร
ฮะ แต่งเองไหมอย่างไรอะไรยังไง
ใช่ครับก็เพลงนี้ผมเขียนเอง
เขียนเอง
เขียนเอง
นะครับ
ด้วย
ด้วย
เกี่ยวข้องกับว่าคนที่กำลังอกหักหรือว่ากำลังเสียใจ
อ่าฮะ อ่า
นะครับแล้วก็พอได้ความรักมาเหมือนมีใครคนนึงเนี่ยเข้ามาเติมเต็ม
ครับ
เติมเต็มชีวิต
ไอตัวจิ๊กซอว์ที่มันแตกไปแล้วอย่างเงี้ยครับให้มันกลับเข้ามา
อ่าฮะ
ให้มันกลับมา
อีกครั้ง
ครับผม
นะครับใช้ได้กับความรักแบบ
อ๋อ
ชายชายก็ได้หรือชายหญิงก็ได้
ก็ได้หรือว่า
อย่างไรก็ได้
กับคุณแม่กับลูกก็ได้นะครับแม่ก็มาเติมเต็มความรักให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อ
นี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆ
อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วเนี่ยความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกๆรูปแบบแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งดีๆเข้ามามันมีเรื่องราวดีๆความรู้สึกดีๆเข้ามาจากคนอีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นคือการเติมเต็มของชีวิตแล้วล่ะ
ครับ ครับ No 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 ครับผมครับดูอินไงคุณดูอินไง
อะไรนะ รีนะ
ดูมี something ไงก็ไม่รู้แล้วสำหรับซีรีส์หนังสั้นเรื่องนี้เนี่ย
<laughs> ฮะ
The Right Man เนี่ยติดตามยังไงออกอากาศวันไหนอะไรยังไงฮะ
อ่ะใช่เชิญนะฮะ
ก็คือตอนนี้ก็ออกอากาศไปแล้วครับ ทาง YouTube
YouTube Channel search ว่าอะไรดีอ่ะ
ครับ Search ว่า The Right Man ตอนเพราะฉันรักครับ
เพราะจุดๆๆด้วยปะ
ใช่เพราะจุดๆฉันรัก
เพราะจุดๆๆฉันรักใช่ไหมโอเค
ครับ
search ขึ้นไปก็จะขึ้นมานะรวมไปถึง channel ข้างล่างนี้ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะนี่ก็คือ subscribe กันไปได้ EP ใหม่ๆมาก็จะได้เห็นกันไป
อ๋อ อ่ะ
นะฮะ
ได้นะฮะเอาล่ะเพราะฉะนั้น
นักแสดงมีอะไรจะฝากไหมเกี่ยวกับตัวละครของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยความน่าติดตามของซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ ตัวละครหรือว่าอย่าง การติดตามหรือเพื่อนๆที่ดูแล้วเป็นอย่างไรอะไรยังไงกันอะไรเงี้ย
ก็อยากฝากผลงานอันนี้ก็เป็นผลงานแรกของพวกเราเลยครับ
เอาเลยฮะ ครับผม
อือ
ใช่ผลงานแรกก็ฝากติดตามด้วยครับ The Right Man
ทั้ง วอลแล้วก็เอิร์ธเลย
นะฮะทั้งวอร์ทั้งเอิร์ธนะฮะก็ติดตามแล้วก็เข้าไปในอินสตาแกรมติดตามชีวิตส่วนตัวของน้องๆได้นะฮะขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วแล้วนั่นเอง
นะฮะ ครับผม ส่วนบอยจะมีซิงเกิลอะไรต่อมาอีกไหมเราอยากจะทำงานวงการเพลงอะไรขนาดไหน
ครับผม ครับก็เหมือนที่น้องบอกว่าจะมีอีกสองเรื่องใช่ไหมครับผมก็ลองอีกสองเรื่องเหมือนกัน
อ่าฮะ นี่คือลองทุก
อ๋อเหมา
<laughs> ผมขอเหมาเลย
หมดเลยอะ และคืออีกสองเรื่องก็คงยังเป็นตัววอลกับเอิร์ธอยู่ถูกไหม
ไม่ครับ เป็นเปลี่ยนอีกเซตหนึ่ง
เปลี่ยนอีกเซตหนึ่งอีก อ๋ออีกตัวละครอีก
ครับผม
ใช่ครับ
ซีนหนึ่งโอเค
อ๋อล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะกับเรื่องนี้นะ ครับก็เป็น
The Right Man
ใช่เป็นซีรีส์ต่อวันนี้ขอบคุณนะฮะน้องทั้งสองคนด้วยรวมถึงคุณบอยด้วยนะฮะขอบคุณทั้ง 3ท่านครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับเพลงเพราะ
ครับ
ครับ
มากเลยขอบคุณ
ครับ
นะฮะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
กลับมาเจอกับรายการ APOP ได้ครับผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองในช่องนี้ครับอมรินทร์ทีวี HD หมายเลข34นะครับ
วันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ่ายโมงวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ